คิดฮอดเด้อสุดที่รักของฉันในครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สาวแอนนา พรีชญาค่ะ เป็นนักร้องอิสระค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อุดรธานี ตอนน้อยๆพ่ออยากให้เป็นหมอลำค่ะ โดยพ่อกับแม่ก็เป็นหมอลำก็เลยอยากให้ลูกเนี่ยสืบสานต่อ แต่ว่าช่วงนั้นคนบ่ค่อยยอมรับอาชีพหมอลำเท่าใดค่ะ เขาสิบอกว่าหมอลำนี่มีแต่ซุมคนทุกข์เท่านั้นละเฮ็ดอีหยังสิมีแต่เต้นกินลำกินเปลืองโตบ่ดีอีหยังซี้พอเราได้ยินหลายเข้าหลายเข้าได้ยินคนเว้าให้หลายๆเราก็บ่อยากเป็นสุดท้ายแล้วพ่อกับแม่ก็เคี่ยวเข็ญให้กลับเข้ามาในเส้นทางการเป็นหมอลำคือเก่า
ที่จะสัญญาเมื่อปีกลาย
เวทีแรกที่ได้แชมป์เลยก็คือเวทีงานวันเด็ก 909 อยู่ที่สกลนครค่ะได้เงินรางวัล 6,500 ดีใจหลาย หลังจากนั้นมาก็เริ่มอยากฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเพื่อที่สิว่าไปล่ารางวัลเพื่อที่เราสิได้เอาเงินเนี่ยมาจุนเจือครอบครัว หนูเลือกที่สิเช่าบ้านอยู่ก็เพราะว่าหนูอยากเฮ็ดสตูดิโอเป็นของเจ้าของค่ะ ถ้าหนูมาเช่าบ้านหนูก็จะมีอีกห้องหนึ่งห้องหนึ่งไว้พัก อีกห้องหนึ่งไว้ถ่าหนูมีเพื่อนๆที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็สิมาเฮ็ดเพลงกับหนูมาเช่าสตูดิโอน้อยของหนูเฮ็ดเพลงเป็นซิงเกิลหนูก็ได้รายได้จากตรงนั้นมาจุนเจือตรงนี้ด้วย หนูบ่ค่อยมีงานอดิเรกอิหยังมากมายเพราะว่าทุกๆมื้อหนูก็อยู่แต่กับเสียงเพลงอยู่แต่กับการทำงานเป็นส่วนมาก แต่งเพลงแล้วก็ cover เพลง
เลือดศิลปินคนและเข้มเต็มหัวใจ ทุ่มเทกายใจให้ดนตรีเสียงอีสาน เป็นเช่นบันไดให้ไต่ดาวมายาวนาน
ความฝันของหนูคือการเป็นศิลปินที่ผ่านมาหนูต่อสู้มาโดยตลอดเลย ตอนนี้หนูมีเพลงเป็นของเจ้าของ4เพลงแล้วค่ะ ซึ่งทุกๆเพลงนี้หนูแต่งเองร้องเองควบคุมการผลิตเองลงทุนเองทั้งหมดเลยค่ะ ผลงานเพลงที่เป็นของเจ้าของนะคะ เพลงที่ได้ยอดวิวหลายที่สุดก็คือเพลงว่าคิดฮอดเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ทะลุ1ล้านวิวแล้ว
คิดฮอดเด้อสุดที่รักของฉันในครั้งหนึ่ง คนที่ใช้ชีวิตด้วยครั้งหนึ่ง ถึงแม้ความหวานความซึ้งจะหายไป
ความจริงแล้วแอนนาเป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ เป็นคนอำเภอวานรนิวาส มีพี่น้องร่วมกันแล้ว4คนค่ะ แอนนาเป็นพี่สาวคนใหญ่อายุก็ค่อนข้างที่สิเติบโตห่างจากน้องๆแน่ พ่อแม่ก็ค่อนข้างที่สิต้องบอกว่าเฒ่าแล้ว เพิ่นอยู่เลี้ยงลูกอยู่บ้านบ่ได้ประกอบอาชีพหยัง อยู่บ้านบ่มีไร่นาตะกร้าค่ะบ่มีมูลมั่งอิหยังก็เลยค่อนข้างที่สิลำบาก ทีนี้แอนนาออกมาข้างนอกก็เลยต้องบอกว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัวนะคะ
ตั้งแต่แม่ ของเจ้า
เริ่มต้นจากการที่ออกมาเรียนก่อนค่ะ ออกมาเรียนออกมาเฮ็ดงานนอกบ้าน พอนานๆเข้ามันก็เริ่มชินกับการอยู่นอกบ้าน แล้วก็ หางานไปเรื่อยๆอะค่ะ เราต้องหาเงินให้ได้มากๆ เพื่อที่สิเอาไป support ครอบครัว ทีนี้อยู่สกลนี่โอกาสที่หนูจะ ได้ไปต่อมันบ่ค่อยหลายค่ะ ก็เลยต้องได้ย้ายจาก สกลนี่เข้ามาอยู่อุดรเพื่อที่สิหนูจะได้อยู่ตรงกลางของ หลายๆ จังหวัดที่หนูเดินทางง่ายๆ แล้วอีกอย่างโอกาสที่หนูจะ หาเงินได้มากขึ้น อย่างเช่น มื้อใดที่หนูบ่มีงานนอก หนูก็สามารถเข้ามารับงานอยู่ร้านได้รายได้ก็ค่อนข้างที่สิแตกต่างกันกับอยู่สกลมากๆเลยค่ะ มันก็เลยต้องเป็น จุดเปลี่ยนที่อะ จั่งใดก็ต้องได้ออกจากบ้านมาถ้าเราหาเงินได้มากขึ้นมันก็จะดีกว่าอยู่แล้ว หนูเคยวิ่งแบบว่า3 ทุ่มครึ่งไปร้านนี้ต่อ3 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มไปร้านนี้ต่อวิ่งต่อวิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เคย แต่ว่าที่พีคๆที่สุดเลยก็คือเวลาไปงานนอกค่ะ ไปงานเวทีช่วงเทศกาลจั่งซี้ ไม่ได้นอนเลยหนูต้องจอดนอนตามข้างทางตามศาลาวัด ต้องนอนในปั๊มน้ำมัน แต่ว่า ก็ทำได้นะ ก็ไหว สิ่งที่หนูเฮ็ดทุกมื้อนี้มันไม่ใช่แค่ความฝันของหนู แต่ว่ามันเป็นความฝันของพ่อกับแม่นำ เขาอยากให้หนูเป็นแบบนี้ เพราะว่า เขายังทำตามความฝันของตัวเองไม่ได้ ตอนน้อยๆพ่อกับแม่ก็เคยอยากเป็นศิลปินคือกัน แต่ว่าใน part ของเพิ่นยังบ่ประสบความสำเร็จเลาก็เลยส่งมอบความฝันนี้ให้หนูมาตั้งแต่น้อย คือจั่งเลาเคี่ยวเข็ญหนูมาตั้งแต่น้อยๆ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่หนูได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนหนูเป็นหนูอยากซื้อนาตีนบ้าน เพราะว่าอยู่เรือนบ่มีนา สงสารพ่อกับแม่ที่ แต่ละปีอะต้องไปขอแบ่งเช่าที่นาคนอื่นแล้วก็ เฮ็ดนา นิดๆน้อยๆไร่หนึ่งเพื่อที่สิ ได้ข้าวไว้กินก็ต้องไปกู้ยืมเขามา
มรสุม คลื่นลมโถมทาง
เรียนจบปริญญาตรีแล้วค่ะ คณะวิทยาการจัดการค่ะ แต่ว่ายัง ไม่ได้ไปทำเรื่องจบให้เรียบร้อย ขึ้นพ้นสภาพอะค่ะ แต่ว่าก็สามารถกลับไปทำได้ แต่ว่าก็ต้องมีเงินไปคืนสภาพ แล้วก็ไปจัดการเดินทาง
พ่อกับแม่เขารู้หรือ
ไม่รู้ เขาเข้าใจว่าหนูเรียนจบแล้ว เขาไม่รู้ เพราะว่าวันที่เพื่อนรับปริญญาหนูก็ไปนะ หนูก็ไปใส่ชุดคุย แล้วก็ ให้เขาไปถ่ายรูปกับหนู <laughs> พร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อนก็ไม่รู้ หนูก็ไม่ได้บอกใคร
แอนนาถ้าวันเนี้ย พ่อกับแม่ดูอยู่ เขารู้แล้ว ว่าหนูยังไม่ได้รับใบปริญญา หนูบอกกับเขาหน่อย หนูมองกล้องหนูบอกกับเขาหน่อย
เดี๋ยวสิได้แซมฟินิกซ์เสียงอีสานนะ เราจะไปเอาปริญญามาให้ดู <laughs>